เนาะ เออไปแต่เสียดายแต่อยากจ้างมาลำคณะนี้เด้ไปเพิ่นว่านะ <laughs> เนาะนี่ก็ถือว่าให้ครูบาอาจารย์มาซอยงานอบุญปีใหม่น้ำกันครับอาจารย์นนทชัยฝ่าประธานไอ้ไอ้ไส้ซิดพีอาจารย์นพชัยฟ้าประธานครับพระเอกจากเมืองหนองบัวลำพู ครับผมอาจารย์ไพบูลย์ วนิดาฝ่าประธาน <laughs> อ่าพ่อพ่อขึ้นมาพ่ออ่าเป็นเกียรติมันนี่กับทั้งเจ้าภาพบ่าวบนลองก่อนหนึ่งเลยก็เตยล่าเนาะครับหมอลำพ่อนพ่อนทิพย์ฝ่าหวนครับหมอลำดังจากเมืองหนองบัวลำพู อาจารย์หมอแค้น หมอแค้นเมที่ใช่แอลค่อยน้อยครับ อ่าขึ้นมาพอพระเอกพระชอบเป็นพระแดงแล้วบัดนี้อ่ะ ลองบ่บ่อะไรน้อยละอ่าลำไล่อ่านหนังสือซื่อๆดอกสั้นๆซื่อๆอะไรกันสิพาเตยอาจารย์สมคิดมือพินกะ มือพินค่อยน้อยคือกันล่ะเจ้าหน่อยมานั่นเด้อมาลำเพชรนภามาได้หล่ามาคำแพง ตะล่อนตะล่อนไปน้ำกันลอยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองไปเบิดสุหมองสุบอนขอบคุณพี่น้องทั้งช่อง YouTube ครับผมบ่าวอุบลคนเมืองเลยแล้วก็ช่อง YouTube บ่าวอีสานข่าววันเนาะกำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ในตอนนี้ครับอาล่ำฝากตอนส่งท้ายกันแล้วกัน ช่อง TikTok บ่าวอีสานก็มา เสียงกับบอดีปันไดดอกบ่เสียงเบิดล่ะล่ำใส่ปีใหม่ข้างไหลเหลือหน่อยๆก็เอามาล่ำงานให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาฟังกันหน่อย มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องที่มารวมการรวมงานมื้อนี้จังไดกับผู้ข้าหมอลำธนูชัยฟ้าประธานลูกศิษย์พ่อครูนนทชัยฟ้าประธานจังหวัดหนองบัวลำพูเพิ่นเป็นนักปราชญ์เมืองหนองบัวลำพู เลยบอกพ่อบอกแม่ว่าสิเอาครูบาอาจารย์มาลำฉลองเสริมสิริเสริมสีเสริมมงคลให้ปู่ให้ย่าเฮามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดไปแล้วสมใจหลานไส้ สมใจให้ได้ฟังร้องฟังลำเพราะว่าตั้งแต่กี้เราเปิดฟังหมอลำพ่อใหญ่ห้องจะเดินหลาเหลาแม่ใหญ่บุญสวงเปิดฟังจนว่าหลานไส้ในลำได้น้ำพ่อใหญ่ฟังลำก่อนก็เลยว่าเอามาลำให้เราฟังถือว่าเป็นการมุทิตาจิตบูชาคุณบูชาคู่ของพ่อของแม่ แล้วนางฟังอยู่เนาะเอาจันได้ไงให้ฟังเด้อปู่แก้วบุญธรรมยาสิมาบุญธรรม นี่ล่ะทั้งลูกหลานถือว่าเป็นการสร้างน้ำทำบุญบุญยังบุญจิตบุญใจเพิ่นจังว่าตามหลักพระพุทธศาสนาเพิ่นว่าก่อนทุกคนสิเริ่มเข้าเฮาสิเกิดศรัทธาดอกบ่ใหญ่ต้องอาศัยศาสนานอพระโคดมเจ้า ก่อนสิเป็นบุญนั้นศรัทธาคือความ เสื่อเพื่อเป็นทางไต่เต่าไว้ไปขึ้นบอนสวรรค์ เพิ่นอย่างว่าบุญศีลท่านสามอย่างมานั้นเราทำเพื่อความสุขบอนอย่างนี้ไกลทุกข์ให้เสือคำสอนเก่าพระองค์เฮาไกลเลวก็ยังคำตาสั่งเพิ่นตัดไว้อีหยังฟังกับผมสิเบาซุ้ม เจ้าให้จื้อเอา นี่ละบุญเสียนท่านสามอย่างนี่ละเจ้าเพิ่นบอกเราเช่าพุทธใจเฮาบริสุทธิ์จังสิเป็นบุญได้แนวเฮาท่านแนวเฮาให้ถึงเสียดายถึง ห่วงเกิดศรัทธาบ่กวงท่านเลี้ยวก็เสื่อมเสียศีลนั่นเป็นของประกอบเกื้ออีกเทื่อที่สองศีลนั่นเป็นของขัดเก่าผู้เขาโมให้บ่ทำลายบังคาสัตราถูกอย่างเลยบ่เกียงเลยบ่ดังบ่พลท่านนี่ละเจ้าบ่ปองลาย ดอกไฟใด อสังโมโหขาลังคาโลตินี่ได้แปลว่าบ่มีหมองแนวเฮาทำลงไปดอกแห่ตอนเน้นหูผู้เพิ่นมีศีลแล้วจิตใจเล่า เที่ยงโลภโกรธหลงละเกียงบ่เคียงของแต่อย่างใดความสะอาดกายและใจนี้ได้จึงถือว่าทำบุญฟังเอาคุณละความละจำบอลผมลำ วัน นี้นะเจตนาดีแล้วจิตใจเล่าถือเสียบ่เสียมเสียดอกเจ้าพ่อเฮานั่นดอกเสือสอนออกจากหันไปถึงแห่งมรณะดังพระศาสดาเพื่อนได้บัญญัติไว้ว่าชราธรรมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาแม่นบ่พอ พยาธิธรรมโมหิเฮามีความเจ็บไข้ได้ป่วยประจำตนมรณะธรรมโมหิเฮามีความตายประจำสังขารเป็นละการธรรมดานี่ล่ะเพิ่นจังว่าเฮาสิได้พัดพระเจ้าของฮักของหวงทั้งพระองค์บอกเฮาตัวความจริงมีอยู่แล้วนั่นนามนั่นนาสิได้ไปสู่ผลศีลผลทานใหญ่เอ้ยใหญ่ฟังเด้อแม่บุญเป็นสะพานทางเดินโดกน่ะสิได้ข้ามบูคาถึงแห่งสุคติรีบทำกรรมบานดีไว้เด้อจังแม่นขันหยับนั่นนามนั่นนาทำทานให้แก่พระสงฆ์สามเณรผู้แต่เพิ่นบำเพ็ญภาวนาใจก็จะถึงสู่ตั้งหน้าจนจื้อจำเบาในตนโตของเฮาไม่มีหยังเที่ยงของเยหยังขันทุกข์แล้วบ่ใจตนใจตัวนับตั้งแต่หัวเกศาในกงอกแก้วนั่นนะ นั่นนากสิร้อนออกเนื้อเหี่ยวหนังยานใหญ่เอ้ยใหญ่ฟังเด้อแม่บุญเป็นสถานใบเด้อจังแมน อาจารย์ดนตรีบัดนี้มา เอาซ้ำนี่เพราะเป็นสังเขปท่านอยากฟังต่อกันจังๆมาฟัง ครับผมบัดนี้อาจารย์ดนตรีอ่ะ บัดนี้เต้ยสั่งเต้ยล่าครับถือว่าสมมาพระควรเนาะอำลาพระจากไม่ใช่น้องมาเอฟซีนาฮันบัดนี้เต้ยพลกรพลกรส่งถ่ายเนาะเขาอวยพรให้พ่อให้แม่ พี่น้องเอื่อยอ้ายไส้ยิ่งพี่น้องบ้านสำมวงเข้าสู่ขุนสุคนจงมั่งมีสีสุขโชคลาภบาสจงบังเกิดเด้อความเจ็บอย่าสุเดชความไข่อย่าสุมีปู่ย่าตายายเข้าสู่ขุนสุคนเด้อเอ้า โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยขอให้ถูกหวยสุงวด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 เด้อพี่น้องเด้อ เอ้าชัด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 อ่ะ สองหมโพ่หมไส้ไฟกับอีพ่อใหญ่ท่องดี เมียประดิษฐ์ <laughs> อ่ะมันเยื่นมันเยื่นน้ำโลกน้ำเต่าชัดชัด เอาฮันนี่เอาเดินละพอดีละพร้อมไผละกะลือว่าผมลำมวนก่อนนั่นเด้อทั้งอาจารย์ผมมนตีรถดวนฟังแล้วถือใจขันนั่นนาไปมีงานไปเอามาลำโลดไผว่ามวนปวดละบาดีแท้คือบักแม่ยังละบ่มีเพราะคือบักก่อนรถดวนเต้ยกะมวนอันเดินน้องหนังสือนี่กะมวนยืนทุกเวลาละกะลำจังสีออกอากาศมาเปิดฟังนี่กะมวนเพราะนั้นเด้อได้สัตว์ได้ซ้อนรถดวนลำดีแต่ตนผมเน้นที่สิบปีรถดวน เดลานอนวนเอ้ยสาวๆอยู่ไหนขอเสียงสาวๆหน่อยเร็ว ชัดชัดชัดไม่ธรรมดาชัดชัด สอยสอยพี่น้องฟังสอย หมอลำคูในสีกันย่ำนอน หมอลำก่อนในสีกันย่ำเมื่อบาน แต่ว่าพออยู่หน้าห่านสีกันย่ำใด <laughs> ย่ำใด
สุยาม ติดตามผาแดงให้แน่เด้อ
ได้ยินบ่ เพิ่นว่าติดต่อผาแดงให้ในเด้อพะนะ <laughs> โอ้ย <laughs> พอพอเดี๋ยว โอ้ย บัดนี้พี่น้องบ้านซำม่วงมาต้นฟังล่ำละบัดเนี่ย
โอ้ยผู้ขาสิมีหมู่เมียบ้านบ่เนาะบ้าน
เอาฮันนี่เอาเดินละพอดีละพอละมาจุดจุดถ้าบาแค่เฮาเจ้าลิงเจ้าลิงลิงลิงแล้วก็ลิงลิงเจ้าคือน้ำบางไฟแล้วก็ใสแล้วก็ใสแล้วก็ใสสาดบัวละบอนมวนมีเม็ดเบิดเด้อแม่บางผมละเหตุศาสตร์ทาให้ถึงลำดึงถึงขันละภาษาละศาสตร์ทรงขันไฟนั่นนำนั่นหน้าบอนดีมันลงบอนดีได้บ่บ่ย่อย่องต่อไป ผมนั่นเด้อเป้าอุบลลำนั่นเด้อมันอยู่สามสิบมาก็ลอยท้าสิ่งนี้นั่นได้มีก่อนเพลงมาสับออดลอยลำบ่อยมีก่อนลำแม่นเสียงสอยกองดีดังบุงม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 ุงกันบ้านั่นบ้าเนกบ้าละสะดุ้ง สะดุ้งว่าเสียงแซ่แหลนจัง แลนจะบาหันเขาสับพุ่นฟังไปโดนมันพอปันบักเศร้าหน้าเอาละเทียเสียเฮ็ดยาละไปเงือดแมนมันเล็กซ้ำของละเสียงหน่อยเสียงหน่อยคือกองเสียแมนเสียงใส่กองดีดังมงดังมงขั้นฟังตอนนี้ดีแท้แน่นอน คนละหนึ่งก่อนจัดไป อาจารย์นพชัยก่อน ขี้ผู้ใส่ขี้ผู้ใส่
พวกเจ้ากลับถ้าได้มืออื่นสิไปตัดอ้อย
หาหานี่มาคอยฟังบัด ฟังมาลำบัดเกี่ยวกายมาขยายเรื่อง นั่งตาคอตาขอพ่อเราหลังเสียงตามอานิทานสับซึ้งสับซึ้งกะทีหนึ่งมีสองมันจังมองจังลังแข็งลังแข็งให้แหลมแทงนางจับจังเราลำเป็นไปเออสับลงเงาแล้วก็เงาสีขาวแล้วแม่นหมดไป วันบัดที่ลงขึ้นเรื่องไหลวันมันลูกแลลองแลลองเราพอได้ท่องเที่ยวหาพันละนายถึงโบถึงโบต้องรถน้ำตามบันกันละกะลงหลายด้าน หลายด้านเป็นทางโจคายกาว่าติดเดือดละแม่นมอมไอมอมไอเป็นชายหนุ่มสาวส่วนทางพี่ปวดดาวปวดเล่านอนเอาสุขสันสมมุติเป็นสามีมอมารีจันนั่นโอระพันบ้านทุ่งสาวพึ่งเป็นห่วงดวงประสงค์เด้อละแม่นหมดแก้ว เทียบมาโดนนางเรื่องก่อนที่ก็มีอยู่ตามประสงค์เรื่องก่อนที่มีอยู่ตามประสงค์ตัวลิวงที่รักพ่อบ่าเขานั้นยังอะไรมีใจมาละนังมากระพันก่อนบ้านก่อนเอาเงินก่อน
ขอบคุณเด้อคุณแม่พอง
อาละทอละแม่เจ้า
คุณแม่พองครับเอฟ
แม่เจ้า เอาเขาถูก
ซีเอฟ ซีตัวยง
มีความหมายมากุ้ง
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ใหญ่เฮาเด้อ
ยังยังหงจักสีในพลานาสีนครตอนนั้นพี่ยังหันเดินกระน้ำดอนซ้อนป่าซ้อนป่าซ้อนป่าพี่มาเด้อละแม่นคนใหญ่
มือพินครับขอบคุณหลายๆครับ ให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อแม่ใหญ่เฮา
คนใหญ่พันไผ่หอนนางมาถึงปางในกวงในกวงคุ้มพวงเส้นทนมีพยางที่มนพอนางฟังไว้ตาสินใจเองลงแล้วก็อย่าแนวดีเป็นของเขายัง รัก รักผู้สอนตอนก่อนเพียงอันความรักดูเรียงดูเรื่องกับความหำยังจัดพันละนาถึงโอ ลงลำลงทำทำให้รำมองเสามองเสาหอยเงาพวกคือเขาจนว่าพอแล้วเป็นแม่เจ้า แม่เจ้าเราเขาถามเดี๋ยวนี้ฟังแม่ทำ
อันนี้คุณนายวิไลสว่างแก้ว
แม่นั้นบ่ทำในใสขาวคือลูกสาวจนตัวลูกสาว
ขอบคุณครับขอให้รวยขอให้รวย
ไปกัน พระต้องมาทิ้งท้องของแท้ เงิน
ลูกหลานพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เสียใจ เอา เวลายังบ่หลายเนาะแม่เนาะ เอาสีตะเต้ยมึงดูอาจารย์เนาะ